สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มาพบกับครูเจนเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เรายังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะคะ เรื่องพลังงานบนโลกของเรานะคะ และวันนี้นะคะครูเจนก็จะมาสอนนักเรียนต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของพลังงานนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะลูกครูเจนก็ขออนุญาตนะคะ ให้เด็กๆนะคะไปรับชมคลิปวิดีโอทบทวนเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของพลังงานนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะลูกเรามารับชมคลิปวิดีโอไปพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนะคะการเปลี่ยนแปลงพลังงานนะคะ ซึ่งครูเจนเคยอธิบายไปแล้วนะคะว่าพลังงานต่างๆนะลูกสามารถเปลี่ยนแปลงจากพลังงานรูปแบบหนึ่งไปเป็นพลังงานอีกรูปแบบหนึ่งได้นะคะ ซึ่งตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงก็คือพลังงานกลเปลี่ยนไปเป็นพลังงานไฟฟ้านะคะ ก็จะยกตัวอย่างเช่นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหรือว่าไดนาโมนะคะเด็กๆแล้วก็กังหันลมนะคะ ในส่วนของไดนาโมนะลูกจะเป็นอุปกรณ์ที่สามารถเปลี่ยนพลังงานกลไปเป็นพลังงานไฟฟ้านะคะ จากการเหนี่ยวนำแม่เหล็กจึงทำให้เกิดกระแสไฟฟ้านั่นเองนะคะ ในส่วนของกังหันลมนะลูกจะเป็นอุปกรณ์ที่สามารถเปลี่ยนพลังงานกลจากการหมุนของกังหันลมนะคะ ที่มีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าติดตั้งอยู่ แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นพลังงานไฟฟ้าได้นั่นเองนะคะเด็ก ต่อมานะคะ การน้ำร้อนไฟฟ้านะลูก ก็จะเป็นการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานความร้อนทำให้กา น้ำในกานะคะเดือดนั่นเองนะลูก ต่อมาโคมไฟนะคะ โคมไฟจะเป็นการเปลี่ยนแปลงพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานแสงนะคะ ซึ่งจะทำให้หลอดไฟสว่างนั่นเองลูก ต่อมาวิทยุนะคะ วิทยุนะลูกจะเป็นการเปลี่ยนแปลงพลังงานไฟฟ้านะคะ ไปเป็นพลังงานเสียง ซึ่งจะทำให้ วิทยุที่เราฟังนะคะเกิดเสียงนั่นเองนะคะ นี่คือสาเหตุทำไมเวลาที่เราเปิดวิทยุแล้ววิทยุถึงมีเสียงนะลูก แล้วก็นอกจากนี้นะลูก อุปกรณ์บางชนิดยังสามารถเปลี่ยนพลังงานรูปแบบหนึ่งไปเป็นพลังงานอีกรูปแบบหนึ่งได้มากกว่า1รูปแบบ ก็คือจะมีอุปกรณ์บางอย่างนะลูก อย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราบางชนิดนะคะ เขาจะเปลี่ยนพลังงานได้มากกว่า1รูปแบบ ยกตัวอย่างเช่นนะลูก เตาอบไมโครเวฟนะคะ ซึ่งเตาอบไมโครเวฟนะคะ จะเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้านะคะ ไปเป็นพลังงานกล แล้วก็ไปเป็นพลังงานความร้อน พลังงานแสง แล้วก็พลังงานเสียงนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ เรามาลองฟังครูเจนอธิบายนะลูก เมื่ออุปกรณ์ต่างๆใช่ไหมคะทำงานนะลูกเตาไมโครเวฟนะคะ ก็จะเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าไปเป็นพลังงานกล พลังงานความร้อนและพลังงานแสงทำให้อาหารร้อนและเกิดแสงสว่างเพื่อทำให้เรามองเห็นการเปลี่ยนแปลงของอาหารในเตาอบ เมื่อครบเวลาอุ่นอาหารหรือเวลาที่เราอบใช่ไหมคะ อาหารจะเกิด เมื่อครบเวลาที่เราอุ่นอาหารหรือว่าเวลาที่เราอบอาหารเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเกิดพลังงานเสียง เตือนเราว่า เวลาอบของเราเสร็จแล้วใช่ไหมคะ นี่คือกลไกการทำงานของเตาไมโครเวฟนะลูกลองมาดูการทำงานของโทรทัศน์นะคะ ซึ่งโทรทัศน์ก็สามารถเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้านะลูกไปเป็นพลังงานเสียง พลังงานแสง แล้วก็พลังงานความร้อนนะคะ เปลี่ยนได้ยังไงนะลูก เมื่อโทรทัศน์ของเราทำงานนะคะ จะเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าไปเป็นพลังงานเสียง ซึ่งสามารถทำให้เราได้ยินเสียงทีวี เวลาที่เราดูทีวีใช่ไหมคะ นอกจากนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นพลังงานแสงทำให้เรานะคะทำให้โทรทัศน์ของเรามีเสียงแล้วก็มีภาพ เพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชมต่างๆ เมื่อเราเปิดทิ้งไว้นานๆ จะเกิดพลังงานความร้อนทำให้โทรทัศน์ของเรามีอุณหภูมิสูงขึ้นนั่นเองนะคะเด็กๆ หลังจากที่เรานะคะเรียนรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงพลังงานรูปแบบพลังงานไฟฟ้า รูปแบบพลังงานกล พลังงานเสียง พลังงานความร้อน เสร็จแล้วนะคะเด็กๆ ครูเจนก็จะให้เด็กๆทุกคนนะคะทำแบบฝึกหัดเพื่อทดสอบความเข้าใจของนักเรียนในหน้า 158 ในหนังสือเรียนเล่มสีฟ้านะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเรามาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกับครูเจนเลยนะคะลูก ข้อที่1นะคะ ยกตัวอย่างกิจกรรมการเปลี่ยนแปลงของพลังงานตามที่กำหนดให้ พร้อมอธิบายการเปลี่ยนแปลงนะคะ 1. การเปลี่ยนแปลงพลังงานกลเป็นพลังงานความร้อนนะคะครูเจนยกตัวอย่างคำตอบนะลูกก็คือการลากกล่องบนพื้นเมื่อกล่องเคลื่อนที่พลังงานกลจากแรงกระทำจะเปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนที่พื้นนะคะ ในตัวอย่างนี้นะลูกเด็กๆไม่จำเป็นนะคะจะต้องเอาตามครูเจนนะคะ นักเรียนสามารถ เอาตามความคิดของนักเรียนนะคะนักเรียนไม่จำเป็นต้องเอาการลากกล่องเหมือนครูเจนก็ได้นะคะ พลังงานกลหมายถึงพลังงานที่เกิดขึ้นจากวัตถุที่ตกกระทบกันนะคะที่เขาเกิดการสัมผัสกันแล้วก็จะเกิดพลังงานกล พอเกิดพลังงานกลเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เมื่อเกิดขึ้นไปนานๆนะลูก พลังงานกลเขาก็จะเปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อน อย่างเช่นการลากกล่อง เมื่อครูเจนลากกล่องจะเกิดพลังงานกล แต่เมื่อครูเจนลากไปนานๆใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนสัมผัสนักเรียนจะรู้ว่าก้นของกล่องนะคะ เขาจะมีความร้อนเกิดขึ้น นั่นคือพลังงานกลเปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนนั่นเองนะคะเด็กๆ ต่อมาข้อที่2นะคะ การเปลี่ยนพลังงานแสงเป็นพลังงานไฟฟ้านะคะ ครูเจนยกตัวอย่างเช่น เครื่องคิดเลขนะคะ มีเซลล์สุริยะติดตั้งเพื่อเปลี่ยนพลังงานแสงให้เป็นพลังงานไฟฟ้า ทำให้เครื่องคิดเลขทำงานได้โดยไม่ต้องใช้ถ่านหรือแบตเตอรี่นั่นเองนะคะ เด็กๆในส่วนของข้อนี้นะคะ แนวทางคำตอบของครูเจนเป็นแบบนี้ แต่เด็กๆไม่จำเป็นต้องตอบเหมือนครูเจนก็ได้นะคะ ครูเจนไม่ได้ว่านะคะ อันนี้แค่ตัวอย่างเฉยๆนะลูก ต่อมา <coughs> ข้อที่3นะคะ ข้อที่3การเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกล พลังงานความร้อน พลังงานเสียง และพลังงานแสงนะคะ อันนี้หลายอย่างเลยใช่ไหมลูก ครูเจนก็จะยกตัวอย่างนะคะ ก็คือเตาไมโครเวฟ เหมือนที่ครูเจนยกไปนะคะ ก็คือเมื่ออุปกรณ์ทำงานจะเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้า เป็นพลังงานกล พลังงานความร้อนทำให้อาหารและพลังงานแสงนะคะทำให้อาหารร้อนขึ้น และพลังงานแสงจะทำให้มองเห็นการเปลี่ยนแปลงของอาหาร เมื่อครบกำหนดเวลาอุ่นอาหารจะเกิดพลังงานเสียง คือมีเสียงเตือนเกิดขึ้นนะคะ ในข้อนี้เด็กๆสามารถเอาการทำงานของทีวีนะคะ โทรทัศน์ก็ได้ การทำงานของคอมพิวเตอร์ก็ได้นะคะเด็กๆส่วนข้อที่2นะคะ ข้อ2ใหญ่ของเรานะคะ ถ้าโลกไม่ได้รับพลังงานแสงและพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ สิ่งมีชีวิตบนโลกจะเป็นอย่างไร เพราะเหตุใดนะคะ ซึ่งครูเจนก็ยกตัวอย่างคำตอบก็คือ สิ่งมีชีวิตบนโลกจะตาย เพราะดวงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงานแสงและพลังงานความร้อนของโลก ดังนั้นหากโลกไม่มีดวงอาทิตย์ โลกจะมืดและมีอากาศที่หนาวเย็น สิ่งมีชีวิตจึงไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นั่นเองนะคะเด็กๆ ค่ะ <coughs> สำหรับวันนี้นะคะ ครูเจนนะลูกก็จะขอ จบนะคะ การทำแบบฝึกหัดนะคะ พานักเรียนทำแบบฝึกหัดไว้เพียงเท่านี้นะคะลูก หากเด็กๆคนไหนนะคะ มีข้อสงสัยหรือว่าไม่เข้าใจในภาระงานนะลูก เด็กๆสามารถสอบถามครูเจนได้โดยตรงที่ไลน์ส่วนตัวนะคะ สำหรับวันนี้ครูเจนก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ